ศึกเดือดระดับโลกตัวแทนไทยบุกญี่ปุ่น งานนี้รวมตัวแทนจากทั่วโลก ตัวแทนไทยของเราคือ คุณสุวัฒน์ บูรณพัฒนพจน์จาก Digimon Card Game คุณธกานต์ โรจนวงศ์วินิต และคุณพริษฐ์ เตจิตอนันต์จาก Battle Spirits หลังจากต่อสู้ศึกหนักมาตลอดปี วันนี้พวกเขาได้เข้าร่วมการแข่งขัน Bandai Card Game Fest 24-25 World Tour Final in Japan เมื่อวันที่ 15 และ 16 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา บรรยากาศการแข่งขันเข้มข้นสุดๆ นอกจากแข่งขันสุดเดือด ที่งานยังมีกิจกรรมสนุกๆ อีกเพียบ ทั้งจุดทดลองเล่นเกม กิจกรรมสะสมแต้ม หมุนกาชาปองรับรางวัล ไลฟ์สดการแข่งขันรอบ top 8 ระบายสีหุ่นโมเดลกันดั้มหุ่นโชว์กันดั้มขนาดเท่าคนจริง ตู้แสดงการ์ดครบเซตทุกเซตของ One Piece กิจกรรมร่วมเล่นการ์ดกับไอดอลวงการการ์ด side event ชิงการ์ดรางวัลสุดหรูตลอดทั้งวัน โอกาสดีๆ แบบนี้เรามีให้ทุกคน ถ้าไม่อยากพลาดสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจไทย Bandai Card Games